เฮ้ย ใครมากดกิ่งย้ำๆวะ
ค่ะเท่าที่เห็นนะคะเป็น graphic structure ของเรานะคะมันก็จะเป็นโครงสร้าง ซึ่งก่อนที่เราจะวางโครงสร้าง structure สุภกร นายสุภกร
สองบวกสองเป็นสี่ครับ
จะนอนอีกนานไหมคะ นายสุภกร หัวดีแต่ไม่ตั้งใจเรียนจบไปก็สามารถทำบ้านคนอื่นเบี้ยวได้นะคะอย่าประมาท
ได้ยินไหมอย่าประมาท
เธอนั่นแหละ ไปนั่งกับปีใหม่เลยจะได้ขยันขึ้นมาบ้าง
อาจารย์คะแต่ว่า
ให้เพื่อนนั่งด้วย เผื่อความขยันของปีใหม่จะทำให้เพื่อนซึมซับได้บ้าง
มองหลังฉีดยาแล้ว
ยัง ลุกสิเชิญทางนี้ค่ะ
ลุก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 
ไปเลยค่ะ
ครับครับอาจารย์ นี่เธอ ไอ้สามเหลี่ยมมุมซ้ายเนี่ยมันคือไซน์ ส่วนมุมขวาเนี่ยมันเป็นคอสมุมล่างมันจะเป็นแทนถ้าจะหามุม x ก็ต้องดูค่า y ตรงนี้ก่อน ปีใหม่ว่าตัวนี้น่ารักป่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ จะซื้อให้เหรอ
ใช่ว่าจะซื้อให้ปีใหม่เพราะว่าเวลายิ้มเนี่ยหน้าคล้ายปีใหม่เลย
อืม ดีหรือไม่ดีเนี่ย
ดีหรอกน่ารักไม่ชอบเหรอ
อืมก็จริงน่ารักเอาตัวนี้นะ
ใช่ ปีใหม่ รู้ยังว่าไปสอบติดแล้วนะเราสองคนอ่ะจะได้เรียนต่อต่างประเทศด้วยกันแล้ว
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะปีใหม่ แต่ไปสอบติดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนสิปีใหม่ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเป้ทำอะไรผิดเหรอ มันง่ายไปป่ะอย่างเราก็บอกเหตุผลหน่อยดิ ถ้าฉันเจอหน้าเธออีกครั้งนะฉันจะน้ำปลาฉี่ใส่หน้าเธอเลย ทำอะไรผิดวะ
โอ้ยโอ้ยแม่
สมน้ำหน้าก็จะโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นถึงที่เองนี่
โอ้ยแล้วใครจะไปคิดล่ะว่าเพื่อนบ้านฉันจะเป็นแกอ่ะ
อ๋อถึงว่าไม่มีมารยาทเอะอะเสียงดัง
หืมฉีดน้ำปลาพออดีตฉันยังพอทนแต่มาปากเสียใส่กันแบบเนี้ยฉันพอเลย หืม
วู้ ไม่โดน
หืม
แน่จริงก็ต่อยให้โดนดิ
อืมได้
โอ้
โอ้ย
โห ประตูเป็นไรปะเนี่ย
ไอ้เป้
เออ
โอ้ย ไอ้เป้ โอ้ย โอ้ย เหม็นก็เหม็นโอ้ย ถ้าตอนนั้นบ้านเราไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน เราจะยังคบกันอยู่ไหมนะ
ไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง จะกลับมาทำไม คนยิ่งลืมยากๆอยู่
สวัสดีค่ะ เราชื่อปีใหม่นะ มาทำงานวันนี้เป็นวันแรก
อ่ะครับ เดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะครับ มาสายจังวะเป้ รู้จักกันเหรอ
เปล่า
เปล่า
เออเป้ นี่ปีใหม่นะ เพื่อนร่วมงานใหม่ของเรา เป้เป็นหัวหน้าเรา เห็นว่ารุ่นเดียวกันมันก็เลยไม่ถืออ่ะ แต่เรื่องงานเนี่ยต้องไว้ใจมันเลยนะเพราะว่ามันอ่ะโคตรเก่ง เออ แล้วปีใหม่อยู่แถวไหนเหรอ
ราชพฤกษ์ค่ะ
เอาอยู่แถวเดียวกับเป้นี่ไอ้เป้วันหลังแกก็รับปีใหม่มาทำงานด้วยดิ จะได้ติดรถไปไซต์อื่นด้วยกัน
ไม่อะ โตโตกันแล้วจัดการชีวิตตัวเองได้เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเองได้ ขนาดมาทำงานวันแรกเรายังไม่สายเลย
ที่ฉันมาสายนะเว้ยนาย ก็คือเมื่อคืนเนี่ยฉันทำงานทั้งคืนเลยแถมตอนเช้าอ่ะยังไปกัดกับหมาอีก
แกสิหมา หมาบ้าด้วย
สวัสดีค่ะ เราชื่อปีใหม่นะ มาทำงานวันนี้เป็นวันแรก
เฮ้ยนาย โครงสร้างบ้านของคุณ ไอ้นาย นายบอย เฮ้ย เฮ้ย
เออฮะฮะฮะ
ยิ้มหวานอะไรวะ อย่าบอกนะวันนี้เติมมา
เออเอาไหม จะบ้าเหรอ ฉันแค่รู้สึกว่า ฉันสนใจปีใหม่ว่ะ
ไม่ดีมั้ง ฉันว่าเยนั่นน่ะเพี้ยนเพี้ยนเหมือนเป็นไบโพล่า เจอกันวันแรกก็เหวี่ยงใส่เลย ฉันว่าแกจะเสียเวลาเลยดีกว่า
ที่เขาเหวี่ยงใส่อ่ะเพราะว่าแกเป็นคนประสาทเขาไงกับฉันเนี่ยเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะ เฮ้ย หรือว่าแกแอบชอบเขาวะ
อะ ไม่ใช่นะเว้ย พูดอะไรแกอะมั่ว ที่ฉันเตือนแกอะเพราะเห็นว่าแกเป็นเพื่อนนะเว้ย แค่คิดก็ขนลุกละ
อะไรของมันวะ แล้วไปเรียกเขาแบบนั้นว่ายายนั่นได้ไง สนิทกันเหรอ พี่ใหม่เดี๋ยวเราช่วย
ไอ้นาย แกต้องรีบไปดูสายงานอื่นกับฉัน เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเป้เอาเป้เป้เฮ้ยไอ้เป้
ไปเพื่อน
เป้อะไร
เดี๋ยวไม่ทัน
รีบขนาดนั้นเลยวะเฮ้ย
เราว่าตรงนี้อาจจะยังไม่สมดุลนะ ถ้าเสาอยู่ตรงนี้อาจจะ
ไอ้นาย มาช่วยตรวจแบบนี้ให้หน่อยดิ ฉันว่าตอนนี้ตาฉันเริ่มเบลอแล้วว่ะ
อะไรของแกวะแกก็ดูเองเป็นไม่ใช่หรอ พูดต่อเลยปีใหม่
โอเค คือถ้าเราย้ายตรงนี้มา
เฮ้ยไอ้นาย ดูเส้นตรงนี้ดิ มุมเนี่ยมุมเนี่ยฉันวัดได้ เก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะเว้ย เฮ้ยตาดีป่ะเนี่ย
แกเนี่ยนะ
นาย เราคิดว่า
เออปีใหม่เธอคิดว่าตรงนี้มันต้องแก้ไหม แต่ไม่เป็นไรหรอกแค่เธอยิ้มให้แค่นี้เสามันก็แข็งแรงละ
พอได้แล้วเป้ฉันกับปีใหม่คุยงานกันอยู่
เอ้าก็ฉันก็คุยเรื่องงานอยู่นี่ไงฉันพูดเรื่องอื่นตรงไหนอ่ะเนี่ย
งั้นเป้ช่วยไปตรวจแบบอีกกองได้ไหม ตรงนู้นอ่ะ ไกลๆเลย
ได้ ได้สิ ได้เสมอได้เลยจ้ะแต่ถ้าแกสองคนคุยกันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่แก้ให้นะเว้ย
เมื่อกี้ปีใหม่บอกว่าเสาตรงไหนนะ
ไอ้นาย ฉันว่าเส้นตรงนี้มันโค้งไปนิดนึงว่ะเพื่อน
ฉันถามแกจริงๆเหรอเป้ ปีใหม่คือคนที่แกยังลืมไม่ได้ใช่ไหม
แกรู้ได้ไงวะ
โอ้ สมัยนี้แหละมันจะไปยากอะไร แกตอบมาเถอะ รู้สึกผิดเลยว่ะ ที่คิดจะจีบแฟนเก่าเพื่อนอะ เออเป้ วันนี้ฉันขอไปดูงานที่ไซต์อื่นนะ
เอ้า แล้วใครจะไปช่วยฉันดูงานอ่ะ
ก็ให้ปีใหม่ไปช่วยดูไง เออนะ ไปกันนะ
ไอ้นาย
เป้มาดูนี่หน่อยสิ ขนาดคานมันไม่สัมพันธ์กับเสาอ่ะ ถ้าสร้างตามนี้จริงๆ รับแรงไม่ไหวนะ
อืมแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะต้องแก้ก่อนส่งลูกค้าด้วย
แต่ถ้าแก้ตรงคานใหม่ มันจะกระทบตารางงานไปอีกอาทิตย์หนึ่งเลยนะ
ไม่เป็นไรดีกว่าโครงสร้างทั้งหมดพังเพราะว่าทีมเราไม่ละเอียดพอ
อืม ก็จริง งั้นเดี๋ยวเราเช็คโครงสร้างย่อยให้ เผื่อมีตรงไหนคลาดเคลื่อนอีก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองออกแบบโครงสร้างตรงนี้ใหม่ปีใหม่ลองคำนวณแรงลมให้หน่อยนะ
อืม
ถ้าเรายังคบกันอยู่ ตอนนี้จะเป็นยังไงนะ
อืม ก็คงทะเลาะกันเหมือนเดิมมั้ง แต่ก็น่าจะมีบางวันที่หัวเราะกันเหมือนเมื่อก่อน
ปีใหม่ อืมงั้น เป้ขอโอกาสอีกได้ไหม
เราเป้ไม่โกรธปีใหม่เหรอ ที่ทิ้งไปตอนนั้นอะ
เป้ไม่รู้หรอกนะว่าวันนั้นปีใหม่ทำแบบนั้นทำไม แต่เป้คิดว่าปีใหม่น่าจะมีเหตุผลมากพอ
ก็ได้
ขอบคุณนะปีใหม่ คราวนี้เราจะไม่ปล่อยมือกันแล้วเนาะ
อืม
งั้นปีใหม่ย้ายออกจากบ้านตัวเองแล้วก็มาอยู่บ้านเป้เลยนะคืนนี้
ฮะ เอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน
เวอร์มาก
กินอะไรวันนี้ เดี๋ยวเป้ตามใจเลย
ฮัลโหลค่ะแม่
ปีใหม่ พ่อกับแม่ต้องย้ายออกแล้วนะ เจ้าของใหม่มาไล่แล้ว เขาให้เวลาแค่อาทิตย์เดียว ปีใหม่พอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมลูก
แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูจะหาทางช่วยเอง สวัสดีค่ะ ถ้าตอนนั้นทางบ้านไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน เราก็คงจะได้อยู่ด้วยกัน ตอนนี้ก็คงต้องทำแบบนั้นอีกแล้วสินะ
ปีใหม่มีอะไรหรือเปล่า เหมือนมีเรื่องหนักใจอยู่นะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
เป้ไม่รู้นะว่าปีใหม่กำลังมีปัญหาอะไรอ่ะ แต่สำหรับเป้ ถ้าปีใหม่หนีไปอีก คงไม่มีปัญหาไหนใหญ่เท่าปัญหานี้แล้วแหละ ถ้าคิดว่าเรารักกันจริง ทุกปัญหาของปีใหม่ก็คือปัญหาของเป้นะ งั้นเรามาช่วยกันหาทางออกไหม
วันนี้คุณหัวหน้าสุดหล่อมาแจกการ์ดด้วยตัวเองเลยเหรอครับ
ก็ลูกน้องคนดีคนน่ารักแบบนายก็ต้องได้สิทธิพิเศษแบบนี้ดิ
ว่าแต่ ใส่ยี่สิบได้ปะ
ได้ แต่แกไม่ต้องไปนะ
อ้าวอ้าว เออไม่อยากไปอยู่แล้ว ยังทำใจไม่ได้อะ
เอ้ย เลิกคิดเลยนะเว้ยนี่ว่าที่ภรรยาฉัน
ไปเถอะนาย เพื่อนเจ้าสาวน่ารักเพียบเลยนะ
เออเนี่ยแบบเนี้ยน่าไปหน่อย
ที่เขาบอกว่าหนังสือเล่มเดิมก็คงจบแบบเดิมๆ แต่สำหรับเรา มันคือการรอเวลาที่พร้อม พร้อมกันทุกอย่าง ทั้งงาน และชีวิต